สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันพุธนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ไหลจุดเนื้อว่านนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่คราบน้ำว่านนะครับขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วน พิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังคมสันชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นมวลสารว่านต่างๆนะครับลอยตัวเขื่องกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำว่านนี่ยังหลงเหลือปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูนะครับมองดูแล้วนวลตาส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่านต่างๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบน้ำว่านนะครับออกเทาๆนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับด้านขวามือเหนือหัวไหล่ขึ้นไปนะครับ จะมีจุดอยู่นะครับพิมพ์ทรงนี่ ยังคมสันเด่นชัดเจนจะแก่ว่านนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับสังเกตเห็นเนื้อหานะครับจะแห้งจะฟูนะครับ คราบน้ำว่านนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านต่างๆนะครับองค์นี้จะแก่มวลสารว่านนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับเกตเห็นนะครับมวลสารว่านนี่โรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันเด่นชัดเจนนะครับเพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับอยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจนะครับใน Facebook นะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับ จะย่นนะครับ มวลสารว่านนี่ แห้งนะครับเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับฐานบัวนี่ยังพอคมสันเด่นชัดเจนนะครับ เกตเห็นครับมวลสารนี่เขื่องเลยนะครับ ด้านล่าง เห็นครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนนะครับ ผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับจะเป็น ไม้แห้งๆนะครับ ด้านหลังเราจะสังเกตเห็นนะครับ แร่นี่โรยกระจายกระจายทั่วเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นแร่นะครับองค์นี้สภาพไม่ได้ใช้นะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับสังเกตเห็น มวลสารต่างๆจะเขลืองนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นคกแรกๆนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับพื้นผิวพระจะยู่จะยับจะย่นเนื้อหาก็จะแห้งจะฟูนะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลัง เดิมๆไม่ได้ใช้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ จะมีเหรอครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้นะครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับอย่างพระ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่มาทีนี่ห้าองค์สิบองค์บางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับ ท่านต้องคิดนะครับกลุ่มและบุคคลพวกนี้นะครับ เขาไม่ได้มองพวกท่านว่าเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับเขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับไม่มีหรอกนะครับมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้องค์ละพันสองพัน หลวงปู่ทวดวัดช้างให้สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ของเก๊ของเลียนแบบนี่ปลอมเหมือนมากนะครับอยากให้ทุกท่านคิดและวิเคราะห์นะครับ ท่านใดนะครับว่างๆนะครับ สายๆวันนี้นะครับนำพระของท่านขึ้นมาเลยนะครับ ที่เช่าหามาจาก ราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ลองเอามาเปรียบเทียบสภาพพื้นผิวจากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับในสิ่งที่ผมสื่อนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระ มวลสารว่านต่างๆนี้จะเคลืองนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นคกแรกๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ ขอให้ทุกท่านผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถอยู่นะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ